สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้ เราจะมาดูมันสำปะหลังนะคะ สายพันธุ์พวงเพชร ก่อนอื่นเราก็มารู้จักกันก่อนเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาดูสายพันธุ์พวงเพชรนะคะ มันสำปะหลังซึ่ง สามารถปลูกในอายุนะคะอายุสั้นได้ ห้าถึงหก เดือนก็สามารถขุดได้นะคะ เหมาะสำหรับปลูกในมันนา มันนาก็คือหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็เอามันสำปะหลังเนี่ยมาปลูกเพื่อที่จะถึงฤดูกาลหว่านข้าวเราก็สามารถเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังได้ต่อนะคะ มันสำปะหลังพวงเพชรนะคะ ดูหัว ต้นหนึ่งดกมากนะคะ ดกมาก นี่อายุ อายุแปดเดือนนะคะ ปลูกปลายเดือนมิถุนา นะคะ ดูในแต่ละเง่า นะคะ ดูเง่านี้อ่ะปลูกเดือนมิถุนายนนะคะ พวงเพชรเนี่ยจะชอบอ ดินร่วนปนทรายนะคะ จะชอบดินร่วนปนทราย แล้วก็เป็นมันที่ให้หัวเร็ว ลงหัวเร็ว ประมาณเดือนที่สองเดือนที่สามนะคะ เห็นหัวแล้วนะคะ แล้วก็ให้หัวเร็ว ให้แป้งเร็วนะคะ เป็นพืชที่สามารถปลูกในมันนาได้เก็บเกี่ยวคุ้มนะคะ กว่าสายพันธุ์อื่นๆ อ่า อันนี้ลักษณะของ มันพวงเพชรนะคะ ยอดมัน อ่า ยอดมันเป็นออกสีม่วงอมแดงนะคะ ม่วงอมแดงอมน้ำตาลเข้มนะคะ ใบจะเป็นใบใหญ่ลักษณะใบใหญ่ เหมือนช้อนนะ เหมือนช้อน ใบใหญ่ อันนี้ต้น ต้นที่มันเกิดจากกิ่งนะคะ ลักษณะของลำต้นพวงเพชร อ่า จะไม่มีกิ่งก้านนะคะ จะเป็นต้นสูง สูงยาวไม่มีกิ่งก้าน อันนี้จะสูงหรือต่ำนี่อยู่ที่คนดูแลด้วยเนาะ เรารองพื้นด้วยขี้หมูอัดเม็ด รองพื้นด้วยขี้หมูอัดเม็ดหนึ่งไร่ต่อ ประมาณ สี่ถึงห้า ถุงปุ๋ยนะคะ แล้วก็สูตรสิบห้าอีก หนึ่งไร่นะคะ พื้นที่ตรงนี้หนึ่งไร่ สูตรสิบห้าอีกถุงหนึ่ง แล้วประมาณสักสี่เดือนก็ใส่ระเบิดหัว สองถุง เท่านี้นะคะ แค่นี้แหละ อ่า ดูพันธุ์พวงเพชรนะคะ จะมีความคงทนต่อโรคใบด่างนะคะ คงทนต่อทุกสายกว่าทุกสายพันธุ์เลย ใบด่างนะคะ โรคใบด่างจะเป็นโรคที่ ไม่สามารถรักษาหาย ไม่มียารักษานะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู ดู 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 ใบให้ชัดๆนะคะ ใบใหญ่เหมือนช้อน ใบใหญ่เหมือนช้อนนะคะ ยอดแดงเข้ม อ่า นะคะ จะแตกต่างจากสายก้านนะคะ ก้านจะออกแดง แดงอมขาวแซมนิดนึงนะคะ ลำต้นสูงยาว ไม่มีกิ่งนะคะ อายุของพันธุ์ตัวนี้อยู่ที่แปดเดือนนะคะ อ่า สังเกตหัวมันจะดีหรือไม่ดูดินตรงโคนต้นนะคะ จะเห็นดินแตกแยก เห็นดินแตกแยก นั่นหมายถึงว่าหัวนะคะ อ่า นั่นแหละก็ให้ทุกท่านได้ลองนำไปปลูกดูนะคะ เหมาะสำหรับดินร่วนปนทรายนะคะ มันเนี่ยจะลงหัวดีนะคะ อยู่ที่หนึ่งการดูแลสองพันมันนะคะ จะเป็นหัวดีหรือไม่ หัวดีเร็วแค่ไหนอยู่ที่หนึ่งพันมัน สอง อ่า สภาพดินนะคะ การดูแลรักษา นี่คือการ อ่า ปลูกมันเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ส่วนสายพันธุ์ที่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่คงทนต่อโรคใบด่าง ถามว่าติดไหม ก็ติดเหมือนกันนะคะ อย่างน้อย คือติดน้อยนะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดนะคะ เหมือนพวงเพชรก็เหมือนกันนะคะ มีสองสายพันธุ์เนี่ย มีพวงเพชรกับแปดหนึ่ง ที่ทนต่อโรคใบด่างมากกว่าทุกสายพันธุ์นะคะ ติดน้อยมากนะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่พันธุ์ที่ไม่สนับสนุนให้ปลูกนะคะ ถึงแม้จะ คือถ้าไม่ติดอะแต่หัว หัวดกยาว หัวดกยาวคือ แปดเก้า แต่ถ้าได้ติดแล้วคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคะ ติดโรคทั้งแปลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น นี่คือติดโรคใบด่างนะคะ ไม่คงทน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่า เดี๋ยวจะลงไว้ในช่องแม่บ๊อบพารวยนะคะ เข้าไปติดตามได้สำหรับผู้ที่สนใจในการปลูกมันสำปะหลังเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ